สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องจูนพันนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายสเปคเทอร์โบนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Street นะครับเอ่อรหัส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด กับ อาร์ เจ็ดสิบสอง นะครับ ทางด้านขวามือของผมนี่เป็น อาร์ เจ็ดสิบสอง นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรหัส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ความแตกต่างกันก็คือ ไอ อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย มันจะเหมาะกับพวกเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ เน้นติด boost เร็วนะครับ เน้นใช้งาน รองรับ boost ได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปอนด์นะครับ ขนาดใบก็ยอดใบ สี่สิบสาม มิลนะครับ ปาก สี่สิบสี่ เท่ากันอัน ไอ อาร์ เจ็ดสิบสอง นี้ก็เหมือนกันนะครับ ผิดกันที่ใบท้ายนะครับ ใบท้าย อาร์ เจ็ดสิบสอง เนี่ย มันจะเป็นใบท้าย สี่สิบหก มิลนะครับ เอ่อ ลูกนี้จะต้องไปใส่พวกเครื่องยนต์ สามพัน หรือ สองพันห้าร้อย นะครับ ที่ไม่เน้นรอบต้นมาก ก็ใส่ได้ครับทำไมต้องใช้ใบท้าย สี่สิบหก ก็ประมาณว่าถ้าเกิดใส่ใบท้าย สี่สิบหก เนี่ย อารมณ์รถรอบท้ายนะครับ มันจะดึงลึกดึงแรงกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูใบท้ายหน้าตาเป็นยังไง อันนี้นะครับ อาร์ เจ็ดสิบสอง นะครับ ใบท้าย สี่สิบหก มิลนะครับ ใบก็จะประมาณเหมือนใบหวีนะครับ ลักษณะเหมือนหวีนะครับ ส่วน อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด จะเป็นใบตรงนะครับ นี้เน้นติดบูทเร็วนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ก็ใส่ได้ สามพัน ก็ใส่ได้นะครับ ติดบูทเร็วมาก ขับสนุกไม่รอรอบนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรีวิวให้ดูนะครับ หนึ่งคันที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้เป็น All New Gear Auto นะครับ ติดบูทเร็วมาก นี่นะครับ เป็น อาร์ เจ็ดสิบสอง นะครับ ลูกนี้ สวย หน้าตาดีครับ มีประกันให้นะครับ ประกันเทอร์โบพวกนี้ก็จะประมาณว่าเป็นสเปคเทอร์โบนะครับ เป็นเทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สี่ ขยายไส้ศูนย์สี่นะครับ ใบหน้าเต็มยอด สี่สิบสี่ มิลนะครับ ใบหลัง สิบเอ็ด ใบนะครับ รับประกันรั่วซึม หก เดือนนะครับ แล้วก็รับประกันแกนขาดใบฟาดรุนเนี่ย สามเดือนนะครับ อันนี้เป็นปาก สี่สิบสี่ ก็คือรหัส Street อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ที่ว่าเหมาะกับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เทอร์โบเป็นปาก สี่สิบสี่ นะครับ ไส้ศูนย์สี่ ใบหน้า billet ขนาด สี่สิบสี่ มิลนะครับ รับประกันแกนขาดใบฟาด สาม เดือน รับประกันรั่วซึม หก เดือน โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่อู่มีมีสต็อกเลยนะครับ ไม่ต้องรอ รอรอเลยครับ ติด boost เร็วด้วย เฮดเกตสวยๆนะ มีโลโก้ flex ของเราก็มีครบนะครับ พันเก้า เอฟ ห้า ปาก สี่เก้า ก็มีครับ ลูกนี้จะเป็นปาก สี่สิบเก้า มิลนะครับ ลูกนี้จะเป็น เอฟ ห้า ครับ เอฟ ห้า boost ก็คือ เอฟ ห้า flex อันนี้ก็เป็น อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เป็นรหัส อาร์ สี่สาม นะครับ อาร์ สี่สาม ที อันนี้ก็เป็น อาร์ เจ็ดสอง เหมือนกัน มีมีนะครับ มีสต็อกเยอะนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่อู่จูนบายพันสามพาน ขอบคุณมากครับ